คุณกำลังฟัง FM 105 Smile Thailand
อาจารย์วันชัยสวัสดีครับ
ยังไม่มาอ้าวมาแล้ว
สวัสดีครับทั้งสามท่านแล้วก็ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
คุณศลินาแกลุกขึ้นไปรำอยู่ฮะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ นี่ค่ะนั่งลง
เลย
ทำไม
แล้วค่ะ
ทักช้านิดนึง
เมื่อวานนายกรำด้วยนะที่ไปสกลนครอ่ะอืม
อ๋อ
เหรอ
<laughs> อาจารย์เมื่อวานมีค้างเรื่อง
ก็ ว่าไป
อาจารย์พูดเรื่องคุณปูจะค้างจะพูดอยู่
ว่า
ใช่ใช่
ไงฮะ
อ๋อคุณปูคุณวัฒนาใช่ไหม
ใช่ ใช่
เมื่อวานนี้ผมก็พูดค้างๆไว้แล้วก็ว่าจะพูดต่อ
โอ้โหอาจารย์ค้างทั้งปูทั้ง
ใช่
แล้วแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยมัน
ไก่เลย
อืม
ก็จะมีข่าวหมุนเวียนสับเปลี่ยนขึ้นมาบางทีข่าวเก่าๆเราพูดแล้วบางทีก็ล้าสมัย
อื
อืม
ม
ก็เอาละเมื่อวานนี้ศาลได้มีคำพิพากษาแล้ว
ครับ
คุณก็คงวิพากษ์วิจารณ์หรือพูดจากันไปบ้างพอสมควร
ครับ
คุณจะเห็นอารมณ์ความรู้สึกของแต่ละคนเนี่ยก็ดีใจเสียใจไปต่างๆนานา
อืม
คุณยิ่งลักษณ์ก็จะมีความรู้สึกแบบนั้นถ้าวันหนึ่งศาลพิพากษา ถ้ามีคำพิพากษายกฟ้อง ก็จะมีอารมณ์ความรู้สึกเหมือนคุณสมชาย
อืม
ใช่ไหม
ใช่ครับ
และวันหนึ่งถ้าศาลมีคำพิพากษาจำคุก อารมณ์ความรู้สึกของคุณยิ่งลักษณ์ กับ เมื่อวานนี้กับพันธมิตร
อืม
อืม
<laughs> คือคุณก็จะเห็นว่าอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยมันก็จะมีนัยยะแบบเดียวกัน
อืม
สมหวังเราก็จะโอ้ได้รับความเป็นธรรม ผิดหวัง เราไม่ได้รับความเป็นธรรม เพราะเนี้ย หน้าศาลจะเห็นอารมณ์ทั้งคุณสมชายกับพันธมิตรต่างกัน
อืม
ก็ผมถือว่าศาลท่านคงไม่ได้เอาอารมณ์ความรู้สึกแพ้ชนะอะไรเนี่ยมาใส่ด้วย
อืมครับ
แต่กำลังจะบอกท่านทั้งหลายว่า คุณยิ่งลักษณ์ เวลาที่เขาแถลงการปิดคดีอะไรต่อมีอะไรเนี่ยหลายคนเอามาวิพากษ์วิจารณ์แล้วในสื่อต่างๆบางคนก็เอามาเหน็บทีละดอกสองดอกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผมก็ลองนั่งอ่านดูนะ ในฐานะที่เป็นทนายความมา30 กว่าปี ผมถือว่าเป็นเรื่องปกติ
อืมครับ
ไม่ได้มีอะไรต้องมาตื่นเต้นตื่นตระหนกตกใจใดๆทั้งสิ้นเพราะเวลาคนเขียนเนี่ยเขาต้องเขียนว่าเขาเนี่ยถูก
อืม
100%
อืม
1,000,000% 1,000%กระบวนการทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไม่ดีมันไม่ถูกต้อง
อืม
เขาก็ต้องว่ามาอย่างนั้น
อืม
แล้วก็พยายามโยงกฎหมายโยงรัฐธรรมนูญมาโยง108โยงอารมณ์โยงความรู้สึกให้มันเห็นเลิศประเสริฐศรีไปเท่านั้นเอง
อืมครับ
ไม่มีอะไรที่น่าตื่นเต้น เพียงแต่ใส่น้ำตาใส่อารมณ์ดราม่าแล้วก็กินมาม่ามาก่อนอะไรในทำนองนี้เท่านั้นเอง
อืม
ไม่มีอะไรที่ต้องไม่นั้นแต่คนหนึ่งที่ผมอยากให้ดู วัฒนา เมืองสุข
อืม
อันนี้ผมว่ามันมาก
อืม
อืม
ผมลองนั่งดูว่าเอ๊ะคนอื่นๆหายไปไหน
อืม
ผมว่ายุคสมัยเนี่ยบางทีมันเปลี่ยน อารมณ์ความรู้สึกและการเป็นหัวหมูทะลวงฟันเนี่ยแต่ละครั้งแต่ละคาเนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกัน ยุคหนึ่งสมัยหนึ่งเราอาจจะเห็นว่าพระเอกลิเกพร้อมพงษ์ คอยเป็นแนวหน้าคอยโต้คอยเสียบคอยเล่นทุกเม็ดคอยขยับทุกดอก แล้วเขาก็ได้แต่ละดอกแต่ละดอกไปสู่ที่ชอบแล้วก็จบไปแล้ว เห็นไหม
ครับ
คุณตามภาพได้ไหมนึกภาพได้ไหม
ค่ะ
อืมครับ
ว่าเขาก็ประสบความสำเร็จจนกระทั่งเป็นสสตามฐานานุรูปแล้วก็เข้าคุกไปออกจากคุกตามเหตุตามปัจจัยไป
อืม
คุณพอนึกภาพออกนะ
ครับ
ก็แปลว่า ใครที่มาทำหน้าที่ในลักษณะเก็บทุกเม็ดเก็บทุกดอก ก็ได้เจริญหวบไปนะ ถ้าหัวหมู่รุ่นเก่าเนี่ยเราก็อาจจะเห็นตู่เต้น
อืม
อืม
ก็ทำหน้าที่เป็นโฆษกเป็นกระบอกเสียงเก็บทุกเม็ดเก็บทุกดอกหยิบทุกลูกหยิบทุกประเด็น มาเกียบทุกวันเสาร์ทุกวันอาทิตย์ แบบดุเด็ดเผ็ดมันในสถานการณ์หนึ่ง แล้วก็ประสบความสำเร็จ บางคนแล้วแต่บุญภาวาสนาส่งก็เป็นรัฐมนตรี
อืม
บางคนก็ได้เป็นสส
ครับ
บางคนก็ตาเหลือกตาโปนไปอยู่ในสภาเอะอะบะเทิงมีละคงราคาค่างวดของตัวเองไป แล้วในที่สุดก็มีเหตุมีปัจจัยได้คดีกันไปแต่ละดอกและบางคนก็ไปสู่สุคติในคุกไปแล้ว
อืม
แปลว่าแล้วก็มีบริวารว่านเครือที่คอยเป็นหางเครื่องที่คอยเป็นลูกหมากบ้างไอ้ลูกคู่บ้างนะฮะ เฮ้ยคุณไม่
ครับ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 
คอยรับลูก เวลาผมพูดผิดนี่คุณต้องเสียบนะ
อืม
ไม่ใช่ฟังไปเรื่อยนะ เพราะฉะนั้นสถานการณ์อย่างนั้นเหตุอย่างนั้น แล้วก็บริบทแบบนั้น
อืม
คนพวกนั้นได้ แล้วถามว่าเอ๊ะ เราไม่ในสถานการณ์แบบนี้เราจึงไม่ขุดพระเอกลิเกไม่ขุดเต้น มาใช้อีก หรือบริวารนก กระปูดตาแดงอะไรพวกไหนเอามาใช้อีก มันแปลว่า อะไร ความเหมาะความสมสถานการณ์ วุฒิภาวะเนี่ยมันไม่ได้กัน
อืม
เพราะนั้นคนที่มันเหมาะและคนที่ใจถึงใจกล้านี่ ผมว่ามันน่าจะต้องเป็นวัฒนาเมืองสุข
อืม
อืม
มันเลยต้องมาลงที่วัฒนาเมืองสุข
อืม
เพราะ หนึ่งดีกรี เชิงชั้นก็ถึงขั้นเป็นรัฐมนตรีว่าการ
อืม
นะ
อืม
สอง ไอ้บทแบบนั้นเนี่ยก็ไม่เคยเล่นมาก่อน
อืม
สาม ลึกๆตัวเองก็มีคดีติดชนะ
อืมบ้านเอื้ออาทรอืม
อืม
จะนอนดิ้นให้มันถูก กระแทกอยู่ฝ่ายเดียวเนี่ย เฮ้ยมันดูจะยอมจำนนเกินไป
อืม
ดังนั้นในสถานการณ์อย่างนี้คุณจะเอาจาตุรนต์ก็ลีลาเขาอีกแบบนึง
อืม
พงเทพก็อีกแบบนึงโพคินก็อีกแบบนึง คนอื่นๆเนี่ยมันดูแล้วลูกหมัดลูกเด็ดลูกที่กล้าตายเหมือนมวยบุกมวยหมัดน็อกมวยบ้าบิ่นเนี่ยมันไม่มีแล้ว
อืม
ทั้งนั้นในสถานการณ์อย่างนี้จะอ้างเป็น อุดมการณ์ก็อ้างได้ จะอ้างว่าทำเพื่อพวกพ้อง ก็ถือว่าสุดยอด จะอ้างว่าเพื่อตัวเองเป็นการทำอย่างนั้นเป็นการปกปิดเพื่อตัวเอง เฮ้ยมันก็ได้ทั้งนั้นแหละ แล้วก็ ตัวเล่นที่มันเหมาะกับสถานการณ์อย่างนี้เหมาะกับรัฐบาลแบบนี้เหมาะกับพลเอกประยุทธ์แบบนี้น้ำหนักราคาคุณจะไปเอาคนแบบตู่แบบเส้นมาเล่นกับพลเอกประยุทธ์เนี่ย มันไม่มีน้ำหนักไม่มีราคา
อืมอืมครับ
มวยมันห่างชั้นกัน
อืม
จึงต้องเป็นวัฒนาเมืองสุข จึงเล่นหมัดแรงๆเนี่ยแหมไอ้ร้อยตรีร้อยโทร้อยเอกนี่ผมสงสารมัน
อืม
คุณดูดิ
อืม
กล้าๆหน่อยมาเจอผม
กล้าหน่อยไอ้พวกหลบอยู่ข้างหลังเด็กเนี่ย
อืมอืม
คือหมัดแบบนี้เนี่ยและราคาของคนแบบนี้ออกหมัดมาแบบนี้นี่ แปลว่า โลกนี้ทั้งสามโลกนี่กูไม่กลัวมึงแล้ว
อืม
รอหลังเลือกตั้งก่อน โดน
หลังเลือกตั้งมาพวกนี้กูจะเก็บพวกมึงอะ คือพูดง่ายๆว่าประกาศชัดเลยว่า เอาจะจับกูเข้าคุกกูก็จะเดินไปหาคุก ศาลเรียกก็จะเดินไปหาศาล จะยิงกูก็ยิงนะ อะไรในทำนองนั้น จึงกลายเป็นบุคคลและคอยดูเถอะหมอเนี่ยผมว่า เผลอๆจะต้องได้เป็นผู้นำในการเลือกตั้งอย่างหนึ่งอย่างใดเพราะคนบางคนเนี่ย มันก็เป็นยาหมดอายุไปแล้ว
อืม
จะไปใช้แถวบางบอนจะไปใช้แถวนู่นแถวนี้บางคนมันก็ไม่อยู่ในสถานะแบบนั้น
อืมอืม
เราจึงเห็นความรุนแรงเนี่ยออกมาคุณลองมาเปรียบระหว่างมวยพิชัยกับมวยวัฒนาเนี่ยวัฒนาเขามวยหนักมวยแรงกว่า
อืม
และประเภทแบบคนไม่กลัวตาย พวกพูดง่ายๆว่าประเภทหมูไม่กลัวน้ำร้อนเนี่ยมันต้องตรงนี้
อืม อืม
แล้วก็เชื่อเหลือเกินนะว่าไม่ใช่แรงแค่ตอนนี้และสถานการณ์แบบนี้ คุณลองดูนะหลังสิงหานี่ผมไม่นับนะ กันยาตุลากันยานี่แปลว่าเดือนเดียวถูกต้องไหม
ครับ
อืม
เป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงเป็นเดือนแห่งการโยกย้ายถ้าจะพูดถึงดวงดาวก็ตั้งแต่วันที่6กันยาเป็นต้นไป
อืม
แปลว่าทั้งข้าราชการการต่างๆทั้งหมดนี่ต้องเข้าที่เข้าทางหมดแล้ว เหตุที่ต้องเข้าที่เข้าทางจะต้องรู้ว่ามีงานใหญ่ที่จะต้องรออยู่ในเดือนตุลาพฤศจิกา
ครับ
ถ้าคุณไปรอพฤศจิกาแล้วไปรับงานเนี่ยไม่ทันแล้ว เพราะเดือนตุลาจะเป็นเดือนของการเริ่มต้น จะได้รู้ตัวรู้ตนรู้ตำแหน่งว่าใครจะต้องทำอะไรในเดือนตุลาซึ่งเป็นเดือนสำคัญพฤศจิกาจะต้องทำอะไร เพราะนั้นการปรับเปลี่ยนโยกย้ายข้าราชการต่างๆทั้งหมดในตำแหน่งสำคัญสำคัญต้องสำเร็จเสร็จสิ้นในเร็วๆนี้เพื่อจะได้เตรียมตัว ไม่ใช่ยึกยึกกึกกึกกักกัก และผมจึงมองไปตามดาวพฤหัสย้ายจากราศีกันเข้าราศีตุล ลักษณะของดาวพฤหัสนี่คุณก็รู้อยู่แล้วเป็นดาวของ ตำแหน่งแห่งหนตำแหน่งของผู้มีอำนาจ ทายยศทายศักดิ์ให้ทายดาวอาทิตย์ทายจริตทายจ้านให้ทายดาวจันทร์ทายความกล้าแข็งขยันให้ทายอังคารทายความอ่อนหวานให้ทายดาวพุธทายเกี่ยวกับเรื่องปัญญาบริสุทธิ์คุณธรรมจริยธรรมตำแหน่งแห่งหนต่างๆเขาทายดาวพฤหัส
พฤหัสอืมอืม
อืม
นะฮะเพราะนั้นดาวพฤหัสเนี่ยเพราะนั้นใครที่อันนี้เป็นเรื่องประเมินตามดวงดาว
อืม อืม
ใครที่บอกว่าไม่มีการปรับครม.อยู่แล้วไอ้นั่นไอ้นี่ ถึงเวลาถึงสถานการณ์การปรับเขาก็ไม่บอกคุณหรอกว่าก็จะปรับเมื่อนั้นเมื่อนี้
อืม
มันเกิดความกระเพื่อมเปล่าๆถึงเวลาปรับก็อาจจะต้องปรับ
ครับ อืมอืม
ตำแหน่งบางตำแหน่งที่เราคิดไม่ถึงว่าจะมีก็อาจจะต้องมี
อืม
ไม่ว่าจะเป็นประจำหรือการเมือง
อืม
เนื่องจากอิทธิพลของดาวพฤหัสย้ายจากราศีกันเข้าสู่ราศีตุล
อืม
ตุลเนี่ยแปลว่าเป็นการถ่วงดุล
อืม
ตุละเนี่ยมันแปลว่า อะไรแปลว่า กิโล
อืมสัญลักษณ์เป็นตาชั่งครับ
ตาชั่ง
ความเที่ยงธรรม
มันเกิดทำให้เกิดความถ่วงดุลเกิดทำให้เกิดความพอดี
อืม ครับ
อืม
เอาล่ะเหลือกี่นาทีวะเนี่ย
หนึ่ง
หนึ่งค่ะอาจารย์
หนึ่ง ผมจะสรุปให้ฟังว่า
ครับ
ตุลาสถานการณ์ยังดำรงคงอยู่ พฤศจิกาสถานการณ์ยังดำรงคงอยู่ เนื่องจากบ้านเมืองเรา มี งานสำคัญ
งานสำคัญรออยู่ครับ
ธันวาที่ผมเคยบอกกับคุณแล้วว่ากฎหมายลูกเกี่ยวกับการเลือกตั้งสสสวก็จะเข้าเป็นฉบับ final
อืม
จากนั้นมกราเป็นต้นไป เป็นศักราชที่
อืม
เปิดหน้า
คุณเห็นว่าที่พูดยังไงว่าดุดุเนี่ยมันจะดุมากกว่านี้
เป็น Final Countdown อาจารย์ อืม
คุณลองดูเถอะแล้วตอนนั้นตั้งแต่มกราเป็นต้นไป จะกุมสภาพได้มากน้อยแค่ไหนเพียงใด ไอ้ที่เราเห็นว่าดุดุออกมาขย่มมาขย่ำอยู่คนหนึ่งแล้ว แล้วถ้ามีแรงกระเพื่อมจากการพิพากษาคดีขึ้นมาด้วยแต่ละคนแต่ละดอกนี่ เพราะนั้นการหยุดอยู่กับที่นั่นแปลว่าตาย
อืม
ทุกฝ่ายถ้ายังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน ทั้งมฤตยูทั้งราหูทั้งพฤหัส ถล่มคุณแน่ ขอให้ทุกคนติดตามอย่ากระพริบตาตั้งแต่ปลายธันวาจนกระทั่งมกราและนำไปสู่โหมดของการเลือกตั้ง
เอาละครับอาจารย์ครับขอบพระคุณอย่างสูงครับอาจารย์ชี้ช่องเอาไว้ทุกคนก็คงต้องจำแลงแปลงกายกันในช่วงนั้นนะครับอาจารย์ขอบคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ